สวัสดีครับ วันนี้อู๋อู๋จะมาฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาไทยกันนะครับ กติกา ความหมายของคำว่ากติกาคือ ข้อตกลง ข้อบังคับ กระจ้อยร่อย ความหมายของคำว่ากระจ้อยร่อยคือ เล็กนิดเดียว หรือเล็กเล็ก กระตือรือร้น ความหมายของคำว่ากระตือรือร้น คือ รีบเร่ง มีใจฝักใฝ่ กรู ความหมายของคำว่ากรู คือ อาการที่ไปพร้อมๆกันโดยเร็ว เช่น วิ่งกรูเข้าใส่ฝ่ายตรงข้าม จ๊อกแจ๊ก ความหมายของคำว่าจ๊อกแจ๊ก คือ เสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูดกัน ฉันเพล ความหมายของคำว่าฉันเพล คือ กินอาหารกลางวัน ใช้สำหรับพระสงฆ์ ชะงัก ความหมายของคำว่าชะงัก คือ หยุดทันที ในขณะที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง นักมายากล ความหมายของคำว่านักมายากล คือ นักเล่นกล ปฏิบัติการ ความหมายของคำว่าปฏิบัติการ คือ ทำงานตามหน้าที่ ปฏิเสธ ความหมายของคำว่าปฏิเสธ คือ ไม่รับ ไม่ยอมรับ สำหรับเพื่อนๆ ฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ความหมายของคำว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย